น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นนะคะของเอโร่นะคะจะทำได้ หนึ่งร้อย เมนูจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ กับรายการเชฟแชร์นะคะ ที่เราจะมีเชฟหลาย ๆ ท่านนะคะ มาบอก tips and trick นะคะ ที่ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ โจทย์ของเราเป็นน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นค่ะ เราจะทำทั้งหมด สาม เมนูเลยนะคะ ซึ่งเชฟจะมาบอกสัดส่วนที่ถูกต้องนะคะ ในแต่ละเมนูที่เราจะเอาไปทำเนี่ยก็จะได้สามารถเลือกใช้สัดส่วนที่ถูกต้องได้ค่ะ เมนูแรกนะคะจะคือเมนูบะหมี่เย็นค่ะ ซึ่งเราจะใช้สัดส่วนนะคะสามต่อหนึ่งค่ะ ก็คือซอสหนึ่งส่วนน้ำสามส่วนนะคะ เริ่มต้นที่การทำซอสอย่างที่บอกนะคะ ซอสของหมี่เย็นก็คือสามส่วนนะคะ ต่อซอสหนึ่งส่วนนะคะ น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นนะคะ เป็นน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งสามารถเอามาใช้กับเมนูอาหารไทยได้ทุกเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวเชฟจะซอยขิงเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ลงไปในน้ำบะหมี่เย็นของเราค่ะ เราจะตั้งให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำซุปของเราไปแช่ตู้เย็นค่ะ สำหรับเส้นบะหมี่เย็นนะคะ เราเลือกเป็นเส้นอะไรก็ได้นะคะ หรือจะใช้เส้นแบบสไตล์เกาหลีก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนเครื่องนะคะสำหรับโรยด้านบนบะหมี่เย็นเนี่ย ก็จะใช้เป็นลูกชิ้นนารุโตะค่ะ ไข่เส้น ปูอัดนะคะ ต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ชอบใบโอบะ แล้วก็วาซาบิก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ เมนูถัดไปที่เชฟจะทำนะคะ นั่นก็คือต้มจับฉ่ายนั่นเองนะคะ หลายคนตกใจว่าแบบเอ้าอาหารไทยใช้ซุปปลาแห้งเข้มข้นได้หรอนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าใช้แทนน้ำซุปหมูน้ำซุปไก่ได้เลยนะคะ ซึ่งสัดส่วนก็คือหนึ่งต่อห้าค่ะ อย่างที่ชื่อบอกเนาะจับฉ่ายก็คือผักอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้ก็จะมีผักกะหล่ำแครอทนะคะ เห็ดหอมสดแล้วก็ไชเท้าค่ะ ระหว่างรอต้มจับฉ่ายนะคะ เดี๋ยวเชฟจะมาทำข้าวหน้าเนื้อกันค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่หอมใหญ่เข้าไปก่อนนะคะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้เกิดสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าสีคาราเมลในหอมใหญ่จะทำให้หอมใหญ่ของเรามีรสชาติหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสัดส่วนนะคะ ถ้าจะทำเมนูผัดก็ง่ายๆเลยค่ะ เป็นสัดส่วนที่ สิบต่อหนึ่งนะคะเวลาเราต้องการผัดหอมให้นิ่มแล้วก็หวานนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ ตัวน้ำตาลที่อยู่ในหัวหอมเนี่ยจะเกิดการไหม้ก่อนค่ะ ไหม้ก่อนที่จะเป็นสีคาราเมลให้เรานะคะ ถ้ารู้สึกว่าผัดแล้วเริ่มติดกระทะมากเกินไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผัดได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ดูง่ายๆเลยนะคะ หอมที่สุกนะคะ จะใส นะคะ แล้วก็จะสีเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอ่อนแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อลงไปผัดกันค่ะ เวลาใส่เนื้อสไลด์นะคะ แนะนำว่าให้หยิบทีละแผ่นค่ะ เนื้อเขาจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ จะได้ทานเนื้อเป็นแผ่นๆอร่อยๆนะคะ น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นของเอโร่นะคะ เขาจะทำมาจากปลาโอแห้งค่ะ หรือที่เราคุ้นเคยว่าชื่อเป็นโบนิโตะนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำงวดนะคะ แล้วเราก็จะสามารถจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเสิร์ฟทั้งสามเมนูพร้อมๆกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งหมด สาม เมนูค่ะจำสัดส่วนกันง่ายๆนะคะ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อห้า แล้วก็ หนึ่งต่อสิบ ค่ะ เมนูของเรานะคะทำง่ายๆเริ่มต้นจากซุปปลาแห้งเข้มข้นตัวนี้เลยค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเข้มข้นแนะนำให้ละลายน้ำก่อนใช้นะคะ จริงๆแล้วนะคะน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของโชยุแล้วก็ดาชิด้วยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำซุปขั้นพื้นฐานนะคะของอาหารญี่ปุ่น ซึ่งอยู่คู่กับครัวญี่ปุ่นมาพันปีแล้วค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับความอร่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบเทคนิคในการแชร์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายการเชฟแชร์ของเรานะคะ เพราะว่าเชฟจะมาบอก tip and trick นะคะ ให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันค่ะ และอย่าลืมติดตามกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ